คณะแพทยศาสตร์ 6 ปีเรียนอะไรบ้าง เริ่มกันที่ปี 1 นะคะ จะเน้นวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะ ซึ่งคือการเรียนปรับพื้นฐานโดยใช้ความรู้จากม.ปลายเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อขึ้นปี 2 จะได้เรียนเกี่ยวกับความปกติของร่างกาย ศึกษาว่าร่างกายของเรามีระบบอะไรบ้าง มีการทำงานอย่างไร การเรียนจะถูกแบ่งออกเป็น 2 แบบ คือเลคเชอร์และแลบค่ะ ปี 3 จะเรียนเรื่องร่างกาย หลักภูมิคุ้มกัน ปรสิตวิทยา พยาธิทั่วไป เวชศาสตร์ชุมชน และยาขั้นพื้นฐานในเภสัชวิทยาค่ะ ในชั้นปีที่ 4 เป็นปีแรกที่ก้าวเข้าสู่ชั้นคลินิก เรียนรู้และทดลองดูแลคนไข้จริงที่โรงพยาบาล ซึ่งจะได้วนไปตามวอร์ดต่างๆ จนครบ จะเป็นปีที่สนุก ต้องตื่นเช้าและนอนดึก เป็นปีที่ไม่มีเวลา เพราะจะเรียนหนักมากเลยค่ะ และในปีที่ 5 ในการเรียนของปีที่ 5 จะมีรูปแบบคล้ายกับปีที่ 4 คือแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อย และวนไปตามวอร์ดต่างๆ ตลอดทั้งปี แต่จะเป็นวอร์ดที่ไม่เคยเจอในปี 4 นะคะ อย่างเช่น แผนกจิตเวช แผนกนิติเวช เป็นต้นค่ะ และปีที่ 6 ปีสุดท้ายจะได้ทำงานจริงเหมือนแพทย์ตามโรงพยาบาล ตรวจคนไข้ เย็บแผล ทำคลอดเอง ทำการผ่าตัดเล็กๆ เรียกได้ว่าใช้ความรู้ที่เรียนมาทั้งหมด และยังได้ไปฝึกที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด เมื่อสอบก็จะได้จบเป็นหมอแล้วค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจจะสมัครคณะแพทย์นะคะ ก็สามารถกรอกใบสมัครค่ะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ